ถ้าไม่ทำหลายอย่างนะครับ ชีวิตเกษตรกรก็เสี่ยงเกินไปสำหรับยุคสมัยนี้พ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับพ้อกับผมนะครับช่องของเคนตะ Channel นะครับผม เกษตรกรทุกมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องความเสี่ยงหลายกว่านะครับหลายกว่าอาชีพอื่น นะครับผมต้องบอกว่าจังสั้นนะครับด้วยยุคด้วยสมัยด้วยการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเพราะว่าหยังนะครับเพราะว่าเกษตรกรเนี่ย เขาคุ้นเคย นะครับ คุ้นเคยกับการทำแบบเดิมๆพ่อแม่พี่น้อง ทำแบบเก่านะครับคือผมว่านั่นแหละขั้นตอนกระบวนการในการทำบ่ได้แตกต่างจากยุคสมัยก่อนเลย ตั้งแต่บรรพบุรุษเฮานะครับตั้งแต่ปู่ย่าตายายตาทวดนะครับมาจน สมัย ทุกมื้อนี้เว้าง่ายๆปัจจุบันนี้เลยนะครับผม เพิ่มเติมเข้ามาแน่ก็คือว่าซื้อปุ๋ยนะครับซื้อปุ๋ยเคมีเพิ่ม ใช้เครื่องจักรเพิ่มในการทุ่นแรงแต่ว่าอย่าลืมว่าในการที่เพิ่ม ในมุมมองที่ผมว่าแบบนี้นี่มันเป็นการเพิ่มทั้งด้านการเงินของเฮา <coughs> ซื้อนะครับเอาเงินไปซื้อไปลงทุนนะครับผม จ้างนะครับจ้าง เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการทำให้ เวลาในการเฮ็ดนี่มันสั้นลงนะครับ ดังนั้นนะครับมันก็เป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นสวนทางกับราคานะครับราคาของพืชผลต่างๆที่พวกเฮาเฮ็ดกันทุกมื้อนี้นะครับเชิงเดียวนี่มันสวนทางกันอย่าลืมว่าปีนี้นะครับลง สำหรับอ้อยพ่อแม่พี่น้องอ้อยนี่เขาประกาศมาอยู่ที่ตันละ890เพิ่นว่าจังซั่นพ่อแม่พี่น้อง890นี่มันสิได้หยัง พ่อแม่พี่น้องอ้อย นี่มัน ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าอ้อยสิออกแล้วมันเป็นปลายปี นะครับปลายปีนี้อ้อยเริ่มสิออกได้บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง <coughs> เริ่มสิตัดอ้อยแล้ว ถ้าตันละ890นี่เจ้าว่ามันสิได้หยังเกษตรกรมันบ่ได้หยังพ่อแม่พี่น้องคือกันกับข้าวเพราะว่าหยังเพราะว่า มันเฮ็ดคือกันหลายโพดนะครับ demand supply มันไม่ balance กันเขาเอิ้น นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของราคากับเฮาก็บ่สามารถที่สิควบคุมได้อันนี้ก็บ่ว่ากันเพราะว่าหยังครับผมเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกบางคนมันถูกบังคับโดยปริยายถ้าบ่เฮ็ดก็อยู่บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดให้มันได้อยู่เขาเอิ้นหยังเฮ็ดไปให้มันม่มปีไปให้มันพออยู่ไปเรื่อยๆอยู่แบบนี้ละ ซึมๆคือคนเป็นไข้ ไข้แบบว่าไข้มันบ่ดีจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องไข้ตั้งแต่ อายุเฮาเฮ็ดนี่ถ้าเป็นเกษตรกรแถวบ้านผมชนบทรอบๆข้าง ทำตั้งแต่เป็นเด็ก จนถึงแก่แก่นี่60 70ก็เฮ็ดแบบเก่าอยู่นะครับผมบัดนี้มันถูกบังคับมันถูกบังคับความขยันนี่โอ้ยสุดยอดพ่อแม่พี่น้องบ่อยากเว้า ความขยัน